เออมาเช็ด
น้ำหมากยังไงอ่ะ
มาเช็ดทำไมเรา เสียวมากนะเอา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 ไปให้คนอื่นก็ได้แฟนคลับดิวอยากได้ไหมฮะ
ให้คนอื่นก็ได้
ไม่มีใครอยากได้สักคน เห็นไหมว่านายเขาเขาจริงๆเขาก็ไม่ได้หลงไหลในตัวนายทั้งหมดนะฮะ หลงไหลในอะไรนะฮะเสียงของดิวใช่ไหมเสียงดิวนี่ดีใช่ไหมฮะหน้าตาเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ
ผมล่ะ
<laughs> เขาตอบมาแล้วว่าหน้าตาเป็นยังไงครับผม
อะไรนะ น้องกินอะไรผิด
คำคำนี้เราไม่ควรพูดเองจริงๆอย่าไปว่าเขานะ
น้องน้องต้องกินอะไรผิดหรือเปล่านะครับ เออ
พี่ผมไม่ได้จะมีคนชมผมบ่อยๆอย่างนี้นะพี่
อย่างนั้นก็ไปทางฝั่งนั้นเลยนะครับ
อ่า
เอาสายไมค์ไปด้วยนะครับ
ฝากให้พี่รุธฝากให้พี่รุธอ่ะ
อะไรฮะ
พี่เอา
อ๋อขอบคุณมากเลยครับสำหรับคนอายุมากอย่างผมเลยขอบคุณมากครับนะอ่ะ
ครับผม คนอายุมาก ฝากให้พี่รุธด้วย
โอ้โห
อ่า
นมตาหมีเพื่อคนที่คุณ เยี่ยมมากครับ
เดี๋ยวแล้วของผมมา
เดี๋ยวกินด้วยกันก็ได้กินด้วยกัน อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่เอาอะเราอยากมีของสิ่งอย่างเป็นของตัวเองอ่ะ
เราบอกว่ากิน
อันนี้ฝากให้ใครครับ อ๋อ
อ๋อให้พี่ดิวอันนี้คือฝากอันนี้
เดี๋ยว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 ไปฝากให้ดิวด้วยนะโอเค
อันนี้อันนี้อันนี้คือฝากเซ็นฝากเซ็น
ฝากเสร็จ
ใช่ฝากเซ็น
ให้ผมบ้างเหรอพี่
ให้ไม่ไม่ใช่ฝากให้นายเซ็น
อ่า
เซ็นชื่อไม่ได้หมายว่าฝากให้เซ็นเดอะสตาร์นะ
อุ้ยสามล้านห้าแล้วเนี่ย
อะไรอ่ะ นี่เรามีมาให้แล้วไงอะไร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 อ๋อขอบคุณมากครับให้ผมให้ดิวเหรอฮะขอบคุณมากผมเอาเองแล้วกัน
เออเอาขอบคุณครับ พี่ครับเราสื่อสารกันไดเรกตรงตรงนี้ไหมฮะเราไม่ต้องผ่านสารมวลสารในอากาศมากไหมครับผม
เอ้ยว่าเราเป็นมวลสารนะเอาเอาคืนไปเอาคืนไปนะครับอ่ะขอบคุณมากครับ
ได้ได้ได้ขอบคุณครับ โหหนักทีเดียวเชียวขอบคุณมากครับสำหรับความรักที่
อันไหนพร้อมจะร้องเพลงหรือยัง
พร้อมตั้งนานแล้วครับ
สุดยอดเนี่ย
พี่พี่ปกผมลงนิดนึงเออเออเออโอเค
อะไรอ่ะ
เป็นห่วงเป็นห่วงเป็นห่วง ไม่ได้ว่ารุ้นนะเขาแค่พูดตามความจริง
ก็บังเอิญว่าพอดีเราไม่ได้สระผมตั้งแต่เมื่อวาน
อ๋อ
คือพอดีตื่นขึ้นมาแล้วผมมันโอเค
นี่เหรอไม่ได้สระผมแต่วันที่ไม่ได้สระตั้งแต่เดือนที่แล้ว
ใช่ใช่
ล้อเล่น
มาแข่งกันมาแข่งกันซกมกทำไมนะจริงๆแล้วเราก็ตื่นขึ้นมาเรารู้สึกว่าผมมันก็โอเคก็เลยเอามาเป็นอย่างนี้เลยไม่ต้องสระ
อ่าล้อเล่น ลา นี่คิดเองกับตัว คิดเองพูดเองคนเดียว
ใช่
โอเคได้จบ
ก็อยากจะให้ทุกคนได้รู้นะฮะว่าจริงๆแล้วพวกเราเนี่ยนะฮะเป็นคนสะอาดขนาดไหน
ครับ
นะฮะใช่ไหมใช่ไหม
ร้องเพลงดีกว่าครับผม
ร้องเพลงดีกว่าดิวเลือกเพลงอะไรมาครับวันนี้เอ้าโหรีบเปิดจัง
วันนี้วันนี้เนี่ย
ขอบคุณมากครับที่ช่วยรีบเปิดมากครับอ่ะ
วันนี้นะครับผมอยากร้องเพลงนี้
วันนี้ เพลงนี้คือเพลงที่ชื่อว่า
กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมเพราะว่าผมฝันถึงเพลงนี้
อ๋อ
ทำไมสายตาเย็นชาเวลาที่เราเจอกันทำไมต้องทำอะไรอย่างนั้น ไม่เข้าใจ เธอลืมไปแล้วหรือไงเรื่องราวครั้งนั้น ภาพในวันวานที่ดีต่อกัน หากวันนั้นฉันทำอะไร ที่ไม่ดีที่ผิดไปอยากจะขอให้ลืมกันไปได้ไหม กลับมารักกัน
ข้างหลังช่วยกันหน่อยได้ไหมครับหนึ่งสองสาม
เรากลับมาเป็นเหมือนเดิม ได้ไหมเธอยังรอเธอเสมอ ทุกครั้ง ที่หายใจ ไม่อยากมีชีวิตอ้างว้างอีกต่อไป ก็มันทนไม่ไหวจริงๆเพราะหัวใจ รักแค่เธอ
ไฟแรงสุด
ในวันที่ไม่มีกัน ในใจของฉันว่างเปล่าไม่เคยต้องเหงาอะไรแบบนี้เพิ่งเข้าใจ ถ้าหากจะย้อนเวลากลับไป วันวานฉันจะไม่ยอมให้เธอจากไป หากวันนั้นฉันทำอะไร ที่ไม่ดีที่ผิดไปอยากจะขอให้ลืมไปได้ไหม กลับมารักกัน เรากลับมาเป็นเหมือนเดิม ได้ไหมเธอยังรอเธอเสมอทุกครั้งที่หายใจ ไม่อยากมีชีวิตอ้างว้างอีกต่อไป ก็มันทนไม่ไหวจริงๆเพราะหัวใจ รักเธอคนเดียว
วันนี้คนเยอะเป็นพิเศษนะครับ
Yeah, I love you.
โอ้โหเดี๋ยวนี้พูดภาษาอังกฤษบ่อยนะ ช่วงนี้ดิวชอบภาษาอังกฤษเป็นพิเศษนะครับ เอาให้ทุกคนช่วยกันร้องดีกว่า One two three
เรา กลับมาเป็นเหมือนเดิม ได้ไหมเธอไหมเธอ เธอเสมอ ทุกครั้งที่หายใจ ไม่อยากมีชีวิตอ้างว้างอีกต่อไป ก็มันทนไม่ไหวจริงๆเพราะหัวใจ รักเธอคนเดียว ก็มันทนไม่ไหวจริงๆเพราะหัวใจ รักเธอคนเดียว คนเดียว
โอ้โห นะ อ่ะ I love you ต่อ I love you เฮ้ย เอาเฮ้ย เอาก็
มันมันขัด feel มันไม่ได้
<laughs> มันก็ได้อยู่แต่กี้นายเข้าทรงตรงโซโล่เนี่ยมันไม่ได้เข้าอะไรกับ
แล้วแล้วแล้ว
feel เลยนายก็ยังโผล่มาได้นะฮะ
มันเข้ากับ feel เรา
เหรอมีความรักอะช่วงนี้
เออ ไม่ใช่
อันนะ
อะไรอะ
เดี๋ยวมีเรื่องเดี๋ยวผมมีเรื่องจะเมาให้ฟังเรื่องเกี่ยวกับน้องดิวนี่แหละนะครับ
อ่าอะไรอะไรอะไร
อ๋อเหรอเหรอเหรอโอเคหลังไมค์แล้วกันนะ
แล้วเก็บไว้ใน เออ
หลังไมค์หลังไมค์
อย่ามาขายในที่แจ้งจางปางแบบนี้
แต่นั่นมันแสดงให้เห็นว่ามีจริง
ไม่มีไม่มี
นานแค่ไหน
นี่ไงอันนี้ไง พยายามจะโบยของตัวเองไงเออ
คือนานแค่ไหนแล้วที่ดิว ไม่ได้มีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้มีข่าวเรื่องความรักนะครับ
บางทีไม่มีก็ดีเปล่าวะ
เฮ้ยมันมันต้องมีบ้างคนเราเพราะว่าเราร้องเพลงรักไง
อ่ะครับ งั้นฝากเวทีต่อไปให้กับพี่รุจเลยนะฮะขอบคุณครับ
เอา ไม่เป็นไรถ้านายรีบลงนายยิ่งโดนเผามากกว่านี้นะฮะ มาอยู่ก่อนมาอยู่ก่อนนะฮะ
โอเคงั้นผมจะอยู่ตรงนี้แหละพี่จะร้องกับใครผมก็จะอยู่ตรงนี้ตลอดเลยเออ
ดิวดิวเขาจะเอาของให้นายนะครับ คือคนเราเนี่ยนะฮะร้องเพลงรักมันก็ต้องมีความรักนะไม่งั้นมันก็จะไม่อิน
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมนี่มันรักยังไงวะเนี่ย
เอามันก็มันก็เป็นเรื่องความรักไหมเป็นเรื่องของคนสองคน
ละ
นะเราคงไม่แบบออกหนีออกจากบ้านจากจากคุณพ่อคุณแม่แล้วกลับมาเป็นเหมือนเดิม
อ่าฮะ ไม่ เขารักเขารักโอเลและรัก P and G นี่ไง โอ้ย
เออนะฮะอ่ะอ่ะลงลงลงไปนะครับขอบคุณขอเสียงให้กับดิวหน่อยได้ไหมฮะ
อ่ะตกลงจะให้อยู่ให้ลงเนี่ย เฮ้ ขอบคุณครับ
เออขอบคุณครับนะฮะ ก็ จริง